วันนี้พาเดินชมเมืองนะคะ เยินดง เมืองลูกพลับ นี่ต้นลูกพลับนะคะ จะปลูกไว้ทั่วเมืองริมถนน เวลาออกลูก ทุกคนสามารถเก็บได้เลย ห้าลูกสิบลูกหรือหนึ่งลังอย่างนี้ เขาจะไม่เก็บกันเยอะมากๆ จะเหลืองอร่ามทั้งเมืองเลยค่ะ นี่เมื่อกี้เราผ่านสถานีรถไฟแล้วอยู่ข้างหลัง นี่เห็นยอดภูเขาเห็นศาลาไหมคะ ภูเขาลูกนี้ใช้เวลาปีนน่าจะประมาณ สามสิบนาที ชอบตรงที่ทุกเมืองทุกจุดเขาจะมีที่เที่ยวให้หมดเลย ดูบรรยากาศนะคะ แล้วออกมา แม่ขับรถมาวันนี้พาเดิน เดี๋ยวให้ดูตรงนี้จะเป็น แม่น้ำ นี่ภูเขา ฝนตกวันนี้เข้าสวนไม่ได้ นี่ที่ จอดรถที่ออกกำลังกาย นี่นะคะ ลูกพลับทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นลูกเล็กๆ เป็นตุ่มเล็กๆอ่ะดู นี่ค่ะ พัวออกมาแล้ว ฝนตกหนักเหมือนกัน หาดอกไม้สวยมาก มองมาเหมือนของปลอม ออกมาจะพาเดินไปไหนเนี่ย บอกไม่ต้องเอารถมา บอกอยากไป อยากไปร้านต้นไม้ นามุนคาเกะ ร้านต้นไม้ โอ้โหต้นลูกพลับเต็มเลยค่ะ
ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ
เนี่ยช่วงที่ออกลูกจะเหลืองทั้งเมืองเลย เคยมาเก็บกันอยู่ลังหนึ่งสองลัง ให้ดูภูเขานะคะ นี่คือยอดมัน ทางขึ้นจะอยู่ตรงโน้นค่ะ โอเค เดี๋ยวไปถึงร้านต้นไม้เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ
นี่รูปภาพบรรยากาศนะคะ สวยงามมากฝนตกปรอยๆโรแมนติกมากๆเลยค่ะ เดินมาประมาณสองกิโลกว่าๆมาถึงตลาดแล้วนะคะ ต้นไม้มีทุกอย่างเลย คือเราไม่ต้องเพาะเอง ทั้งข้าวโพด
ร้านต้นไม้แล้วนะคะเจอร้านต้นไม้แล้ว
แตงโมแตงกวาพริกมะเขือเทศ ผักทุกชนิด
เดินกันมาเกือบสองกิโล
คือเกษตรกรที่นี่เขาจะใช้การซื้อจะ
<laughs>
ส่วนใหญ่จะไม่เพาะเอง
ถั่วลิสง
คือจะมีร้านแล้วก็จะสั่งออเดอร์ได้เลย
ต้นงาม
ต้องการข้าวโพดจำนวนห้าร้อย
โอ้มีทุกอย่างเลย
ต้น พันต้น นี่ออม่าก็สั่งข้าวโพดไว้
มะเขือเทศมีลูกแล้วด้วย
ประมาณเกือบ ห้าร้อย ต้นนะคะ
สามต้นสองพัน
ราคาจะไม่แพงมาก
อ๋อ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  ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ขอเวลาดูหน่อย
ตอนนี้ทางกลับบ้านนะคะ กำลังเดินกลับบ้านกัน บรรยากาศร้านต้นไม้ข้างทางเดินผ่านตลาด ชอบวิถีชีวิตชนบทของแทเอเยินดงมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นผู้สูงอายุ วัยรุ่นจะไม่มีเลย ส่วนใหญ่จะเข้าไปเรียนและทำงานในเมือง เหมือนประเทศไทยค่ะ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ